หิวจนเป็นลมแล้วครับแม่ ต้นสับปะรดก็หมดแล้วครับแม่ครับ เป็นลมเลย หิวจนเป็นลมแล้วครับแม่ เมตตาผมด้วยนะคะแม่ ผมหิวแล้ว ไหนเป็นลมทำไงเป็นลม เป็นลมทำอย่างนั้นนะ ฮะ หิวจนเป็นลมแล้วครับแม่ เมตตาผมด้วยนะคะ แม่ครับ ลุกไม่ไหวแล้วครับแม่ ลุกไม่ไหวแล้ว หิวจนลุกไม่ไหวแล้วครับแม่ อะขอก่อนขอทำยังไงเร็วขอแม่ก่อนเร็ว ขอขอก่อนเร็ว เร็ว ลุกไม่ไหวแล้วครับแม่ เป็นลมเลยลุกไม่ไหวแล้วครับ เมตตาผมด้วยนะคะแม่ครับ อุ้ยอุ้ย อาโชว์แม่เลย โชว์แม่เลยลุกไม่ไหวแล้วครับแม่หิว หิวจนไม่มีแรงลุกไม่ไหวแล้วครับแม่ ไหวไหมไหวไหม ไหนลุกสิไหวไหม ไหวไหมเอ่ย อ้าว ไม่ไหวแล้วครับแม่ ไม่มีแรงครับแม่ครับ ชายนาวาจะอ้อนแม่ยังไงนะถึงจะได้กิน ถึงแม่จะยอมใจอ่อนอ่ะอ้อนแม่แม่หน่อยลูกอ่ะ ไหวไหมเอ่ย ไม่มีแรงลุกแล้วครับแม่ แม่ครับไม่มีแรงลุกแล้วครับแม่ ลุกไม่ไหวแล้วครับแม่ ไหวไหมครับ ไหวไหมลูกไหวไหม ไหว ไหวไหมครับ ไม่มีแรงเลยครับแม่ครับ เมตตาผมด้วยนะครับแม่หิวแล้ว เอาโชว์แม่เลย <laughs> กลิ้งโชว์แม่เลย อะกลิ้งโชว์แม่แม่เลยลูก กลิ้ง โชว์แม่แม่แล้วนะครับแม่ครับ ผ่านไป โอ้ยลูก แม่ครับหิวแล้วครับเอาใหม่ ทำไมลูก อ้อนแม่ใหม่